ตากะตากะตา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่กุ๊กไก่ จะพาเด็กๆ ไปท่องกอไก่ ไปร้องเพลงกอไก่ แล้วก็ไปเขียนกอไก่ด้วยกัน พร้อมหรือยังคะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกอไก่สอนน้องกับคุณครูหมูด้วยกันก่อนนะคะ
กอไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าขันปลุกฉันตื่นนอน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วกอไก่ตื่นก่อนกอไก่สั่งสอนฉันไปโรงเรียน
การอ่านกอไก่ที่ถูกวิธีกับพี่กุ๊กไก่กันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าตอ ทอฐานอ่านว่าถอ ทอนางมณโฑอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่านได้ไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้อ่านคล่องๆ อ่านได้ก็เขียนได้เนาะ มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ